นี่นะครับเพื่อนๆ งานตบกิ๊บล็อกนะครับ ทางรถไฟก็มานะครับ ตอนนี้กำลังเอาเครื่อง สำหรับ ตบกิ๊บล็อกนะครับ ทางรถไฟ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมการทำงานของเจ้าตัวนี้กันนะครับ ก่อนที่มีการจะตบกิ๊บนะครับ ต้องขยับหมอนนะครับ ให้ช่วงได้กันก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนั้นมีการเชื่อมทางรถไฟนะครับ ต้องขยับหมอนในการเชื่อมทางรถไฟ เดี๋ยวขยับหมอนได้ที่แล้วนะครับ ตัวกิ๊บล็อกก็จะทำงานนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปรอรับชมกันนะครับ กำลังจะเริ่มแล้วนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ งานตบกิ๊บล็อกรางรถไฟนะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับทำงานโดยระบบ ไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ มีแบตเตอรี่นะครับ เครื่องละหกแสนบาทเลยทีเดียว แต่ทำงานได้เกินคุ้มนะครับ นี่นะครับ เครื่องตบกิ๊บล็อกนะครับ งานย่านทางหลีกนะครับ นี่นะครับ ตัวละหกแสนบาทนะครับทำงานเกินคุ้มนะครับ ไม่งั้นก็จะให้คนมานั่งโยกกว่าจะได้แต่ละอันก็ใช้เวลาน่าดู นี่นะครับ หลังจากที่ล็อกแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแอดจะพาไปดูอันที่ยังไม่ได้ล็อกนะครับ นี่นะครับ อันที่ยังไม่ได้ล็อกจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ งานคลิปล็อกทางรถไฟนะครับ เยี่ยมมากเลยนะครับ ประ ประหยัดแรงงานคนไปได้เยอะเลย เร็วมากๆเลยนะครับ ส่วนตัวของแอดนะครับ ชอบดูการล็อกอิฟมากที่สุดนะครับ ในบรรดากระบวนการ ขั้นตอนการทำทางรถไฟ โครงการรถไฟทางคู่สายใต้นะครับ มีสองคันนะครับ คันหน้าไปนู่นแล้วครับ คันละหกแสนบาทนะครับสองคันก็ล้านสอง สำหรับเจ้า เครื่องจักรนะครับที่สำหรับทำหน้าที่ ล็อก ทางรถไฟนะครับเข้ากับหมอนคอนกรีตนะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศการทำงานนะครับ ในโครงการรถไฟทางคู่นะครับสายใต้นะครับย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ใช้เครื่องกิ๊บล็อกนะครับแบบไฟฟ้านะครับ เครื่องเครื่องยนต์นะครับ ในการทำงาน ล็อกหมอนคอนกรีตเข้ากับทางรถไฟนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุก ชาแนล ครับ